เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมเครื่องเสียงนะครับ แกะฝาออกมาแล้ว สภาพนี่เห็นไหมครับฝุ่นเนี่ยเดิมๆเลยนะเนี่ยจะกับเป่าฝุ่นก่อนลูกค้าบอกว่าไม่ดังดูหน้าตาสักหน่อยนะครับ นี่แหละยี่ห้อนี้ทรงนี้แหละครับ เพื่อนๆเคยฟังเคยซ่อมไหมครับเดี๋ยวจะเอาไปเป่าฝุ่นสักก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน ว่าอะไรเสียเป็นอย่างไร ตรวจเช็คเบื้องต้นไม่มีไฟออกลำโพงนะเพื่อนๆนะวัดแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไร เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเช็ค ก่อนนะเพื่อนๆนะ มาวัดดูอีกที ไฟออกลำโพงนะเพื่อนๆเมื่อกี้มันอะไรหลวมหลุดไม่รู้นะมันหลอก หลงทางเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ย ตืดเพื่อนๆเห็นไหมเห็นเข็มมิเตอร์ไหมนี่ เปิดชึกอ้าวเสียฝั่งฝั่งนี้แหละฝั่งซ้ายคือฝั่งนี้นะเพื่อนๆนะ แล้วฝั่งนี้ ที่ไม่เสียเนี่ยต่อสายลำโพงเข้าไปเราจับสัญญาณรู้สึกว่าจะดังตุ๊ดๆอยู่นะเพื่อนๆอ้าวเรารู้แล้วตอนนี้ เรารู้แล้วว่าฝั่งซ้ายเสีย ฝั่งขวามีสัญญาณออกมาอ้าว รุ่นนี้ไม่มีชุดป้องกันลำโพงนะเพื่อนๆถ้าไฟออกลำโพงก็ปื๊ดออกมาเลยนะ เพราะว่าเขาทำฟิวใส่ ใส่ไว้เนี่ยตรงฟิวออกลำโพงเนี่ยเผื่อว่า เผื่อว่าถ้ามีไฟออกลำโพงนะถ้าเราต่อลำโพงเข้าไป ให้ฟิวมันก็จะขาดถ้าใส่ฟิวใหญ่ก็ลำโพงขาดลำโพงไหม้ อ้าวเดี๋ยวทำการตรวจซ่อมก็คงไม่มีอะไรหรอกครับเพื่อนๆก็รุ่นนี้ก็ ตัวนี้แหละ นี่ เอ็ม เจ สอง เอ็น นี่ เอ็ม เจ สองเก้าห้าห้า คู่กับ สอง เอ็น สามศูนย์ห้าห้า นี่นะเพื่อนๆนะ อันนี้รู้สึกเขาจะโมมานะเพื่อนๆเนี่ยนะ รู้สึกว่าเขาจะโมมานะโมยังไง ของเดิมนี่มากับ heatsink เนี่ยฝั่งละสองตัวเนี่ย อ้าวแปะเลย <laughs> มันก็มีบ้างนะเพื่อนๆนะถอดปลั๊กแล้วนะเนี่ยไฟค้าง มีบ้างเป็นธรรมดาแปะแปะเนี่ย เอ็ม เจ สองเก้าห้าห้า คู่กับ สอง เอ็น สามศูนย์ห้าห้า เนี่ยเป็นของเดิมนะเพื่อนๆเขามาโมใส่คือใส่เพิ่มให้มัน double ให้มันทนขึ้นนะ ก็เป็นฝั่งละสี่ตัวนะ เอ็ม เจ สองตัว สอง เอ็น สองตัวฝั่งซ้ายก็เหมือนกันฝั่งขวาก็เหมือนกัน เนาะเดี๋ยวเราจะถอดออกมาเลยนะเพื่อนๆรู้สึกว่าสายมันจะระยงระยางจะทำยากอยู่นะนี่ เราต้องเช็คตัวนี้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 ด้วยอ้าวจัดไป อ่าต่อนะครับเพื่อนๆสรุปว่านะ ตัวที่เสียก็คือนี่แหละ เอ็ม เจ คู่กับ สอง เอ็น นี่แหละ ที่ใส่อยู่ heatsink เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เสียแต่ไม่ได้เสียหมดนะมันเสียอยู่สองตัว แล้วของเรามันมีแต่ เอ็ม เจ มันมีแต่ สอง เอ็น เอ็ม เจ ไม่มีลูกค้าต้องการพรุ่งนี้ เราก็เลยจัด C ห้าพันสอง แทน เออตัวนี้ตัวนี้เป็น C ห้าพันสองเนี่ยแทน สอง N สามศูนย์ห้าห้า แล้วก็ตัวนี้ M I A หนึ่งเก้าสี่สาม แทน เอ็ม เจ สองเก้าห้าห้า ถามว่าดีไหมดี ทนไหมทน ทนกว่าของเดิม แล้วทนทำไมเขาไม่ใส่มา เพราะว่าเขาลดต้นทุนการผลิต เขาเลยไม่ใส่มา อันนี้ของเรามันมีอยู่แล้ว เราจะใส่ให้ลูกค้าดีๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดสวิตช์ดูนะ ใส่เข้าไปแล้วนะเพื่อนๆนะ เราวัดไฟเบื้องต้นแล้วไม่ออกลำโพงหรอก แต่เรายังไม่ลองเสียงนะ อ้าว เดี๋ยวนะ เปิดสวิตช์นะครับ โอ้ มันค่ำแล้ว พรุ่งนี้ลูกค้าจะเมาแต่เช้า โอ้ มีจวดแล้วนะเพื่อนๆ มีจวดแล้ว มีจวดแล้ว อืม สัญญาณอินพุตเนี่ยออกมาแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะลองเสียงนะทีนี้นะ เราป้อนสัญญาณเสียงแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้เราใส่เข้าไปแล้วนะ อ่า เห็นไหม เรายังไม่ขันเข้าไป มันยังไม่ลงกาว มันก็เลยเป็นอย่างนี้ ทำจนกลางคืนก็ไม่สว่างนะ เป็นแนวทางนะเพื่อนๆ เป็นแนวทาง เดี๋ยวปิดก่อนนะ อธิบายเพิ่มเติม ก็คือตำแหน่งขาก็คือ ของเดิมมันก็คือขา B มันก็บอกอยู่นะเพื่อนๆ ไม่บอกเราก็ไล่เอานะ ขา B ก็มาใส่ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้เพื่อนๆสีเทาๆเนี่ยขา B แล้วก็ขา C ก็ออกมาจาก เมื่อกี้ออกมาจากตัวเดิมนะมาใส่ แล้วขา E ก็เหมือนกัน ไล่ง่ายๆนะ เดี๋ยวเราจะเปิดแล้วก็จะเร่งเสียงพอรู้นะเพื่อนๆนะ ไอ้เรื่องวอลลุ่มจวดๆเราค่อยไปเปลี่ยน อันนี้เราซ่อมภาคขยาย ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ฟังกันนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเสียงดังก็คือปิดงานเลยนะ
แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้เพลง